อันนี้เป็นปู่ศุขนี่ครับเช่าพี่ท่านหนึ่งมาพี่อันนี้ก็เก็บเก่ามาพี่เขาส่งรูปมาทาง Facebook Fanpage นี่แหละนะครับแฟนเพจร้านคังปากน้ำนี่แหละนะครับแล้วก็เราก็เลยวิ่งไปเราก็เลยอยู่ร้านแล้วก็นัดกันเข้ามานะครับก็เช่ากันมานะครับอย่างนี้ก็ เป็นปู่ศุขนี่วัดหัวหาดนะครับวัดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกวัดหัวหาดนะครับเนื้อตะกั่วอันนี้ นะครับออกวัดหัวหาดองค์นี้สวยมากๆเลยเช่าแพงเช่ามาหนึ่งแสนสามหมื่นบาททั้งตลับทองเนี้ยนะครับเช่ามาก็แพงไหมก็ไม่น่าแพงมากนะครับก็สมเหตุสมผลกับสภาพมั้งครับ <laughs> เขาข้างตัวเองเงี้ยนะครับนะครับแล้วก็ก็เต็มที่นะครับไหนๆเขามาพี่เขามาแล้วเราก็ตั้งใจเช่านะครับพี่เขาตั้งใจปล่อยแล้วก็ตั้งใจเช่าบางอย่างแพงนิดแพงหน่อยสวยหน่อยเออผมก็ต้องอย่างเนี้ยเดี๋ยว นะครับ นี่ อย่างเงี้ยสวยๆบางทีผมก็ต้องเช่าแพงนิดแพงหน่อยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสหนึ่งนะครับอันนี้ปุสุกอย่างนี้ก็เป็นแสนนะครับเช่ามาหนึ่งแสนสามหมื่นบาททั้งตลับทอง นะครับเห็นไหมเนื้อท่านดูง่ายดีเนื้อท่านองค์จริงเนี่ยขาวๆโบ๊ะๆเลยอ่ะ ขาวโบ๊ะๆเลยอ่ะสไตล์ใคร นี่แล้วพิมพ์ท่านจะเป็นเนี่ยท่านจะมีหลายพิมพ์นะครับและเนื้อท่านจะเป็นอย่างนี้ขึ้นคลื่น นะครับแล้วท่านจะมีประหลอดขาวขึ้นอย่างเงี้ยนะครับในองค์ที่สวยๆนะตามจริงไม่อยากจับเร็วนี้สวยนะครับ เนี่ยพระสวยแล้วก็แพงเช่าแพงกว่าปกติก็จะไม่เป็นไรนะครับบางคนก็จะเออแพงนะครับแต่ว่าเราก็เออต้องยอมรับว่าเออพระสวยแล้วก็ต้องในเกณฑ์มาตรฐานที่เราเอ้ยตั้งใจพูดไปแล้วว่าสวยก็แพงกว่าปกติอ่ะเราก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่าเราต้องแพงซื้อแพงกว่าปกติ นะครับผิวจะเป็นกรอบๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ พระบางอย่างเราก็ต้อง เราก็ต้องเต็มที่นะครับเห็นไหมเนื้อตะกั่วเห็นไหมครับยุบยุบบ้าง นะครับเป็นประหลอดขาวเลยไหมยิบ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 เลยเนื้อ นะครับพวกนี้ก็เป็นอะไรที่สวยงามชอบมากๆ เห็นไหม <coughs> แล้วดูด้านหลังอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลย นะครับนี่หลังชอบมีหลุมนี่เลยนะ หลังท่านน่าจะไม่ต้องไม่ไม่ค่อยชอบเป็นแอ่งนะครับต้องระวังเรื่องแอ่งดีๆนะครับหลังท่านชอบเป็นหลุมนะครับแล้วก็ใช้ขัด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 น่าจะถูถูขัดขัดอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยในสมัยก่อนโบราณเห็นไหมเจนรอยขัดนี่ครับ เนี่ยจะมีรอยแต่ง เห็นไหม แล้วหลังท่านชอบเป็นหลุมอย่างเงี้ยหลุมหลุม เป็นหลุมอย่างเงี้ย กระแสเนื้อนะครับเห็นไหมจะเป็นเดือดเดือดหลุมแบบเดือดเดือดนะเดี๋ยวส่องเข้าไปให้ดูอีกทีชัดๆ ยังไม่ได้ดูหรอปากน้ำเดี๋ยวให้ดูตบท้ายอีกรอบมา นี่เห็นไหมหลังท่านจะเป็นหลุมๆและหลังท่านเรียบนะครับ ไม่ต้องระวังเรื่องแอ่งดีๆหลังท่านไม่ควรเป็นแอ่งด้วยนะครับ เนี่ยหลังท่านชอบเรียบๆตึงๆนะครับต้องระวังเรื่องแอ่งด้วยนะครับอย่าไม่ไม่ควรเป็นแอ่งอย่างเงี้ยจะเป็นหลุมๆได้นะครับพวกนี้กระแสโลหะ เห็นไหมเป็นหลุมๆเดือดๆและในหลุมนี้จะเป็นเดือดๆเลย นะครับ แย่ๆนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็เป็นอย่างนี้เลย มีรอยขาดเห็นไหมจะเป็นเหมือน แล้วท่านเหมือนจะแบบรอยตัดนะเป็นแบบเรียกว่าไงอ่ะเหมือนมีแบบสองทีอ่ะ อันนี้พูดไม่ถูกเหมือนกันนะ นะครับเนี่ยเห็นไหม จะเป็นเหมือนมีร่องสองทีอ่ะ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเหมือนสองทีอ่ะนะครับ เนี่ยเหมือนตัดสองทีอ่ะ เฉียงทีนึงแล้วแบบอันนี้ทีนึงเนี่ยเนี่ย รอยแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยจะมีพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวัสดีครับพี่เจคบอลนะครับสวัสดีครับนะครับ พี่เจคบอลก็ มีโอกาสมาที่พบเจอกันสองสามครั้งแล้วนะฮะ รู้จักกันในออนไลน์เนี่ยแหละเราก็ มารู้จักกันจริงๆนะครับเห็นไหมชอบมีหลุม นะครับเนี่ยก็เป็นธรรมชาติของพระรุ่นนี้เลยหัวท้ายเนี่ย ท้ายก็มีนะ <coughs> นะครับพิมพ์แค่หมอนสวยแชมป์ก็สามสวยๆสามแสนกว่าบาทเอางี้แล้วกัน ในราคาที่ไม่เวอร์วังนะเห็นไหมจะมีหลุมนะครับ สวยๆสามแสนกว่าเป็นเรื่องปกติเลย นะครับโอ้สวัสดีครับพี่เจบอลพี่เจบอลใจดีนะอุดหนุนน้องตลอดเลยนะ นะครับพี่เจบอลนี่ก็สายสมุทรสาครนี่มีเยอะนะนะครับ วันไหนนี่ว่าจะมีโอกาสได้ชมพระของพี่เจคบอลสักทีนึงนะครับ เป็นบุญตาบอกตรงเลย <laughs> นะครับนี่เลยแล้วก็บางทีเราก็ได้พบกับเห็นไหมคลื่นเป็นเห็นไหมเป็นหนังเป็นเป็นคลื่นคลื่นเนี่ยผิวท่านเป็นคลื่นคลื่นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อธิบายบางทีก็ต้องส่องดูเอานะครับ เราบอกได้เต็มที่เท่านี้เลย นี่ ประหลอดเลย ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะแล้วหลังอย่าลืมนะครับรอยแต่งรอยอะไรเงี้ยแล้วหลังท่านเป็นหลุมอย่างเงี้ยถ้าเจออย่างเงี้ยดูง่ายหลังเป็นหลุมอย่างเงี้ยเนี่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 ยบางบางทีอาจจะไม่ได้เช่าบ่อยๆนะครับเราเลยมาอัดคลิปไปดูกันจะได้ไม่พลาด พวกนี้พระหลักแสนนะครับเนี่ยหลังเป็นหลุมเงี้ยเดือดๆเงี้ย ดูง่าย เรียบๆนะห้ามเป็นแอ่ง นะครับ อย่างนี้เลยชัดเจนตึงๆนะครับกับปุสุกนี่